ทำไม เราถึงต้องใช้น้ำยาหล่อเย็นในระบบเครื่องยนต์ ใช้น้ำเปล่าน้ำสะอาดได้ไหม การใช้น้ำยาหล่อเย็น 1 จะมีสารป้องกันสนิมในระบบ 2 สารที่เอาไว้ระบายความร้อน 3 สารที่ป้องกันการระเหยของน้ำเมื่อถูกความร้อนเนี่ยถ้าเป็นน้ำปกติธรรมดา จะมีการระเหิดระเหยได้ค่อนข้างไว แต่ในระบบหล่อเย็นจะมีสารประเภทหนึ่งที่ เพิ่มอุณหภูมิในการระเหยหรือเพิ่มจุดเดือดของน้ำยาหม้อน้ำให้สูงขึ้น เพื่อไม่ให้เวลาเครื่องยนต์ในขณะขับขี่อยู่มันร้อนจัดและน้ำหายออกไปจากระบบหล่อเย็นทำให้เครื่องยนต์เสียหาย ถ้าน้ำขาดเพียงเล็กน้อย เราเติมน้ำสะอาดหรือน้ำดื่มเนี่ยทดแทนลงไปได้ให้มันอยู่ในเล้งมาตรฐาน แต่กรณีที่น้ำ หายไปเป็นจำนวนมากโดยผิดปกติ ให้ท่านทำการตรวจสอบระบบหล่อเย็นของท่านก่อนว่าในท่อทางต่างๆของระบบหล่อเย็นเนี่ยมีการรั่วซึมหรือมีการรั่วไหลของน้ำหล่อเย็นหรือไม่ นะครับอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะครับ ถ้าน้ำในระบบหล่อเย็นหาย อาจจะเสียหายถึงทำให้เครื่องเกิดความร้อนสูงนะครับ overheat เครื่องเกิดการเสียหายได้ นะครับ อันนี้ระมัดระวังสังเกตหม้อพักน้ำ ให้อยู่ในเล้งมาตรฐานนะครับ